กาละครั้งหนึ่ง มีเหล่าบรรดาหนูๆได้เรียกประชุมกัน เพื่อที่จะตัดสินใจในการวางแผน เพื่อปลดปล่อยอิสรภาพให้แก่พวกมันเองจากศัตรู นั่นก็คือเจ้าแมวตัวร้าย พวกหนูปรารถนาที่จะหาวิธีการบางอย่าง ที่จะทำให้พวกมันรู้ตัวตอนที่แมวกำลังมา เพื่อที่ว่าพวกมันจะได้มีเวลาในการหนี และจริงๆ แล้ว พวกมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เพราะว่าพวกหนูมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวกรงเล็บของเจ้าแมวตัวร้ายตลอดเวลา จนพวกมันไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวออกจากรูของพวกมัน ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน มีหลาย ๆ แผนได้ถูกนำเสนอและนำมาอภิปรายกัน แต่ไม่มีสักแผนที่คิดว่าจะดีพอ แต่สุดท้ายก็ได้มีเจ้าหนูหนุ่มไฟแรงตัวหนึ่งลุกขึ้นแล้วพูดว่า ฉันมีแผนที่สุดยอด และดูเหมือนว่ามันจะง่ายมาก ๆ ด้วย แล้วฉันรู้ว่ามันจะต้องสำเร็จ และสิ่งที่พวกเราต้องทำคือ เอากระดิ่งมาแขวนที่คอไอ้เจ้าแมวตัวร้ายแค่นั้นเอง เมื่อพวกเราได้ยินกระดิ่งสั่น จะทำให้พวกเรารู้ได้ทันทีว่าศัตรูของพวกเรากำลังมา หนูทุกตัวรู้สึกตะลึงและประหลาดใจอย่างมาก ที่พวกมันนึกไม่ถึงแผนการแบบนี้มาก่อน แต่ในระหว่างความยินดีปรีดาในเรื่องของความโชคดีของพวกมันนั้น ก็มีหนูแก่ตัวหนึ่งลุกขึ้นและพูดว่า ฉันขอพูดว่าแผนของเจ้าหนูหนุ่มนั้นดีมากๆ แต่ฉันขอถามแค่สักหนึ่งคำถามว่า ใครจะเป็นผู้เอากระดิ่งไปคล้องคอแมว เสียงฮือฮาเริ่มเงียบลง และไม่มีผู้ใดอาสาที่จะทำสิ่งนั้นเลย เจ้าหนูหนุ่มก็เงียบ และไม่มีคำตอบใด ๆ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มันเป็นเรื่องหนึ่งที่จะพูดว่าควรจะทำบางสิ่ง แต่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำมันให้สำเร็จได้ ประมาณว่าพูดง่ายแต่ทำยาก